ยามเช้าเช้าของวัน พุธ มา ให้ความกำลังใจ ลูกศิษย์ลูกหาตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่มาต่อศีลต่อธรรมมา ปฏิบัติกรรมฐานอำเภอหนองหงส์ด้วยความเคารพยิ่งด้วยความยินดีถวาย การขอบพระคุณ พระเดชพระคุณท่าน เจ้าอาวาสวัดหนองเรือรู้รองเจ้าคณะอำเภอหนองหงส์ ที่อิ่มอกอิ่มใจของญาติธรรมญาติโยมที่มาร่วมทำบุญทำกุศล กราบขอบพระคุณในเมตตาของ ท่านไทยสามัคคีวันนี้ก็ให้ความเดินทางมา เยี่ยมมาเยียนแล้วก็มาออกรับบิณฑบาตกับญาติกับโยมอยู่ณขณะนี้ เจริญพรญาติโยมญาติธรรมชาวบ้านศรีสง่าตลอดถึงญาติโยมที่มาจากต่างอาตมา เห็นแล้วขอ เจริญพรเจริญธรรมในช่วงเช้าของวันนี้ภาคเช้าก็จะได้อนุโมทนาร่วมกุศล โดยมีนายอบต ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์โยมอบตเอารายชื่อให้อาตมาด้วยนะจ๊ะ ก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม ในส่วนบุญส่วนกุศลของญาติโยมที่มาร่วมบุญตั้งแต่รังสีมาร้านเก่งเฮงการไฟฟ้า นายชัยวัฒน์ ศาสนทายาทเป็นเจ้าภาพน้ำเต้าหู้เมื่อวานร่วมตั้งปลาต้องโกด้วยสองปัจจัยสองร้อยบาทโยมกนกพรน ปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนายวสันตาทองปัจจัยหนึ่งพันบาทคุณแม่สมควรสกิดขวาบ้านโนนสูงน้อยปัจจัยหนึ่งร้อยบาททรัพย์ บ้านโนนสูงน้อยปัจจัยหนึ่งร้อยบาทครอบครัวนรุนาถ ฟ้าลานไทยปัจจัยสามร้อยบาทแม่สมเกียรตินิ่มพันธ์จากปัจจลินปัจจัยห้าสิบบาทหญิงจากปัจจลินปัจจัยหนึ่งร้อยบาท วัดสะขวัญปัจจัยสองร้อยบาทแม่สุวรรณโซนรำจากบ้านรุ่งเจริญปัจจัยห้าร้อยบาท คุณแม่สมเอิญทรงเห็นกุลจากโคกสว่างปัจจัยสี่สิบบาทแม่ประจวบมูลทรัพย์จากบ้านโคกสว่างปัจจัยสี่สิบบาทนางชนีพันรำปัจจัยสามัคคีปัจจัยสองเมืองจันทร์ปัจจัยหกสิบบาทเด็กหญิงแพรพิลันล่ำสารปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่เรียบศรีหักวงข้าวสารสองถุงมะเขือแล้วก็น้ำหนึ่งโคกสว่างปัจจัยหนึ่งร้อยบาทคุณยาหนึ่งแพ็คปัจจัยหนึ่งร้อยบาทหญิงจากโคกสว่างปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนายสุนาถนางสนสาวใช้ร้อยบาทพ่อสมนึกรากบุตรจากชัยคุณไม้ปัจจัยยี่สิบบาทนายแม่มณีดากลางขนมสี่ถุงปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่วงเดือนสุขหอมปัจจัยสองร้อยบาทห้าร้อยบาทแม่จำบุตรจันหาปัจจัยหนึ่งร้อยบาทปัจจัยอีกสองร้อยบาทแม่ทองใบสองร้อยบาทนายปัจจัยหนึ่งร้อยบาทผลไม้หนึ่งถุงรวมปัจจัยหนึ่งร้อยเจริญศรีคุณวัดศรีเจริญคุณปัจจัยหนึ่งพันบาทผู้ช่วยสนิทครูทัพดีพร้อมครอบพิชัยปโรพิโตวัดบ้านหนองหงทีมงานงดงามหนองหงปัจจัย พระวชิรปิติบัณฑิตรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจัยสองพันบาทนางหนึ่งร้อยบาทคุณวราพรนินเลี่ยม ร้อยบาท แม่ลำนงแม่ลำนงบัวไทย ปัจจัยจากสักขวัญปัจจัยห้าสิบบาทนายสุพรรณยินดีจากไทยสามัคคีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทขวัญปัจจัยห้าสิบบาทนางสมเกียรติพางามจากสักขวัญปัจจัยหนึ่งร้อยบาทร้อยบาทนสเย็นจิตบุญทันจากบ้านศรีภูมิปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนางดวนกล้าเดชมะเขือสองถุงบวกข้าวสารหนึ่งถุงนายติ๋มบัวขาวผลปัจจัยสี่สิบบาทแม่เลิศน้องกวางทองปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่เมตตาลาอุดมจากสักขวัญปัจจัยหนึ่งร้อยบาทใจสองร้อยบาทแม่ทองใบลาอุดมบ้านสักขวัญ ห้วยสองหวีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่ขอนกะนาดีจากบ้านสักขวัญปัจจัยห้าสิบบาทนางทัพมนวันชาวสวนน้ำสามแพ็คบวกปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่นางบุญแรงมะกอกหนึ่งถุงข้าวสาร
อ่ะใจเย็นถึงแล้วละ ใจเย็นใจเย็น
แล้วก็ปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่สงวนเจริญกูลบ้านโนนศรีกูลปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่หนูเพียรปักวันนังบ้านโนนศรีกูลปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่หนูเจนแก้ววันดีจากโนนศรีกูลปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่เวียงศรีนามจากบ้านหนองบุรีปัจจัยปัจจัยหนึ่งร้อยบาทบวกน้ำหนึ่งแพ็คข้าวสารหนึ่งถุง
จึงว่าเอ๊ะรถนายกได้ว่ะ
รวมยอดปัจจัยที่ญาติโยมร่วมกันอนุโมทนาในงานปริวาสกรรมเมื่อวานนี้
เห็นรถจอดอยู่นั่น
เป็นจำนวนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหนึ่งบาทอนุโมทนาสาธุญาติโยมที่มาทำบุญกุศลตั้งแต่เมื่อวาน
เออเห็นรถจอดเนาะ
แล้วก็รวมถึงญาติโยมอุทิศให้พ่อแก่นแม่น้อยนุชนาถแม่สมบัติต่อชัยภูมิ เป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งพันสามร้อย บาทอนุโมทนาสาธุแม่สุวรรณศรีอาจ จากบ้านปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่อุไรพรแม่มาลีสาหายปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่โมลาวังจอมข้าวสารหนึ่งถุง ปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่บัวสอนมเหสาเดชข้าวสารหนึ่งถุงปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่แตงสงกรามข้าวสารหนึ่งถุงปัจจัยสองร้อยบาทแม่สุปราณีเสียงทองจากบ้านหนองพระอมปัจจัยหนึ่งร้อยบาทหลวงพี่น้อยวัดหนองปีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่นิ่มสมศรีน้ำสามแพ็คปัจจัยหนึ่งขวดข้าวสารแล้วก็น้ำสามแพ็คปัจจัยสามร้อยบาทแม่อุไรวันสมิงดิต สมิงมิตร มะเขือหนึ่งถุงกาแฟสองห่อปัจจัยสามร้อยบาทแม่จันทาไกรสอนพันธ์น้ำหนึ่งแพ็คข้าวสารหนึ่งถุงปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่นกแก้วบุตรศรีข้าวสารมะเขือสองถุงหอมผักชีปัจจัยอีกสี่ร้อยบาทแม่สมศรีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทป้าดาวร้านดาวสมบูรณ์ผลไม้แอปเปิ้ลสองถุงมันแห้งห้าเครือแตงโมอีกสามถุงอนุโมทนาสาธุกับโยมป้าดาวเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพที่อุปถัมภ์ งานปริวาสกรรมตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ พระสอนเพชรติธรรมจากวังวิโมกข์ถวายปัจจัยร่วมด้วยช่วยงานปริวาสกรรมของพระอาจารย์ขอให้มีอายุยืนพรรษายาวอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกศิษย์แม่แก่ซ้อนกลีบไทยสงปัจจัยหนึ่งร้อยบาทพ่อทุนสุนเฮงกุลจากบ้านกัตรินปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่ชะอ้อนสุนเฮงกุลจากบ้านกัตรินปัจจัยหนึ่งร้อยบาท นายสมไทยรับพร นางนงเยายักษ์วงศ์ ส้มสองลังข้าวสารหนึ่งถุงน้ำอีกสิบแพ็คปัจจัยอีกหนึ่งพันบาทโยมนกใน คนเยานี่ก็เป็นหนึ่งในเจ้าภาพหลักที่ช่วยอุปถัมภ์ในงานปริวาสกรรมเป็นประจำ มีงานที่ไหนก็มาร่วมบุญร่วมกุศลอนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทั้งสองท่านด้วยแม่ประนอมนิ่มหัตถา แม่ประนอมนิ่มหัตถาจากบ้านใหม่พัฒนาปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่มาลีทองน้ำสองแพ็คปัจจัยสองร้อยบาทพ่อประมวลแม่สุธีเสียงนอกน้ำสองแพ็ค ปัจจัยสองร้อยบาทพ่อสมดีจากวัดประดงศรี สวีวงมนาโพเรือจากพันธนินปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่สมเกลี้ยงยศแก้วทองจากปัตตนินปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่เจือนสุนิกุลบ้านปัตตนินปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่สงบยศแก้วทองปัจจัยหกสิบบาทแม่สวรรค์สุนิกุลปัจจัยหกสิบบาทแม่นาคลานทิวไปสองร้อยบาทพ่อสิงโกง วิปัญโย หลวงพ่อหรือเปล่า หลวงพ่อสิงโกง ปัจจัยสี่สิบบาทแม่นีเพชรตะกัวน้ำหนึ่งแพ็คบ้านใหม่พัฒนาปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่สุมินอาสานอกน้ำสามแพ็คมะนาวหนึ่งหนึ่งถุงปัจจัยหนึ่งร้อยบาทสพยาวคำปัจจัยหนึ่งร้อยบาทพระครูปัญญานุกูลกิจเจ้าคณะตำบลเวียงฝ้าย ปัจจัยหนึ่งพันห้าร้อยบาทพ่อประมวลเจนปัจจัยหนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาเหนือเปิดวังหินนะร่วมบุญร่วมกุศล โมทนาสาธุ อนุโมทนาบุญเพิ่มเติมต่อ พ่อประมวลเสียงนอกปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่สังวานจากป่าที่ บ้านสามารถสังวานปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนายดวงพรสมคำสดจากบ้านหนองสางปัจจัยหนึ่งร้อยบาทพ่อสุดจากบ้านสมบูรณ์ปัจจัยหนึ่งพันบาทแม่น้องด้วยปัจจัยหนึ่งร้อยบาทใจหนึ่งร้อยบาทแม่สนิทศรีสูงเนินปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่บรรณาทวีชาติปัจจัยหนึ่งร้อยบาทปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนางสุกัญญาทวีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่ดอนหมอประคำพักน้ำหนึ่งแพ็คปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนายสันติทวีชาติปัจจัยหนึ่งร้อยบาทนายพระครูปัญญาสันติคุณราชธานีร่วมบุญร่วมบุญมาประกาศเป็นปัจจัยสี่พันบาทเป็นอย่างสูงนอกจากจะมาเป็นประธานหรือว่าเป็น หัวหน้าคณะในงาน ร่วมการทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วยังมีจิตเมตตาอุทิศบุญกุศลขอให้พระเดชพระคุณ มีอายุยืนพรรษายาวอย่าได้เจ็บได้ป่วยคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมหวังทุกประการด้วยเทอญแม่คำ เชือกมาจากบ้านสุกูลหนึ่งร้อยบาทนางสุนารีนุชนาถจากไทยสามัคคีหนึ่งร้อยบาทแม่ทองจันทร์มันนอกน้ำสองแพ็คขนมเก้าห่อปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่บัวลอยทับกุยหอมดอกหนึ่งถุงสามร้อยบาทนางสุทรอาจารย์เรืองจากโคกสว่างหนึ่งร้อยบาทแม่เสงี่ยมมีจันทร์หนึ่งร้อยบาทนางสุวรรณาเสียงพระเนา ปัจจัยหนึ่งร้อยบาท นาง สุวิมลจารีปัจจัยสองร้อยบาทแม่สุวรรณโคกศรีนอกปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่พิมพาปาสาลีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่สมบัตินาวีปัจจัยยี่สิบบาทพ่อสิงห์ปาสาลีปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่สมรนาคชุมนุมปัจจัยน้ำสามแพ็คจากบ้านชุมแสงปัจจัยสี่ร้อยบาทแม่หงมณีพันธ์น้ำหนึ่งแพ็คจากโคกสว่างปัจจัยหนึ่งร้อยบาทร้านเก่งผมน้ำสามสิบห้าแพ็คนาง นางสุภาพร มุขอินทโรจากวัดไทยหนึ่งร้อยบาทนางพุทธอาติชิแสงปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่มาศรีวัดสุรองศรีวัดทองใบทองชื่อปัจจัยหนึ่งร้อยบาทแม่สะอาดมโนรัตน์อนุโมทนาบุญเพิ่มเติมพระครูสัพพะสมาธิคุณเจ้าอาวาส และก็พระอุปถัมภ์เจ้าน้อยวัดพระครู จังหวัดสุรินทร์ซึ่งมาถวายปัจจัย สี่พันแปดร้อย แห่งเมตตาของพระเดชคุณพระครู ประภัสมานิคุณเป็นอย่างสูงเจ้าภาพทุกคน กับวิศวากร โดยท่านพระอาจารย์ทวีที่ ร่วมกับคุณครูพร้อมชาวบ้านถวายปัจจัยไว้ สาธุอนุโมทนางานปริวาสกรรมในเช้าเอาของโยมฝากไว้ณวัดศรีสง่าแห่งนี้